ไม่ไหวแล้วอ้าอย่าไม่ ไม่ โอ้ยเฉียวตูด เออ เฮ้ยรอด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 พอเรียงแสนเอ้ยเฉียวหน้าไป พอแล้วพอแล้ว ไม่อืมไม่ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้ติดตามช่อง AxpertKuNg ChanneL เนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ลิงก์ช่องอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปติดตามกันเยอะล่ะ ไปดูคลิปกันเลยเย้
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
ผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม MaxNus นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Bad time skeleton ซึ่งเป็นเกม ก็น่าจะรู้นะ มองหน้าตัวนั้นเนี่ย สำหรับที่ใครไม่รู้นะครับ ตัวนี้คือ sans จากเรื่อง Undertale นะฮะ แล้วทำไมอืม Undertale เป็นเกมแนวนี้แนวไหนนะครับ ก็เป็นแนวเรื่องนะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่ามาฝึกสู้มันฮะ ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วยี่สิบสองครั้งนะ ก็พอฝึกได้พอสมควรนะฮะ โอเคละ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อันแน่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 ไม่ได้กินลักแสนฉันฝึกกับนายมาหลายรอบแล้วนะ เอาละ อุ้ยโอ้ยโดนอยู่ แบบนี้มันอ่อนหัดกินไปนะแซนได้แค่นี้เหรอ เออ เอาละกระโดดโดดแล้วก็โดด What the fuck man โดด แล้วก็โดด โดนอีกว่าเฮ้ย อะไรวะฝึกมาตั้งหลายรอบแม่งยังใกล้ยังไก่เหมือนเดิม ตืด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  อย่าโอ้โอ้ เพลงโคตรมัน โอ้ยังจะโดนอีก ตืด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  เออโอ้โหปะโถย โดนจังเลยอ่ะไม่เป็นไร ไงก็ไม่ตายมั่นใจมั่นใจมากเพราะฝึกมาหลายตาแล้ว ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  อันนี้คือยาก อ้าว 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 เออ no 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 เอ้ยผ่านเลยเฮ้ย ก็ไม่ได้ยากเสมอไป เฮ้ยจะเฮ้ย อันนี้โอ้โหเธอเฮ้ยโอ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 ้ยเจ็บ ไม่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 เอ้ยหลอด อืม โอ้ยกูเป็นบ้าแล้วโอ้ย จะตายแล้วซัน พอแล้ว จบจากด่านนี้เถอะ ไม่ไหวแล้วอ้า อย่าไม่ ไม่โอ้ยเฉียวตูด เออ เฮ้ยรอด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 พอเรียงแสนเอ้ยเฉียวหน้าไป พอแล้วพอแล้ว ไม่อืมไม่ นี่ไม่ยอมหรอก มาต่อกันเลย เอา ชึบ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  แน่ แน่ ออนหัดไปนะแซน มุกเดิมๆน่ะใครก็จำได้แหละ มาด้วย ตึ๊ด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 โอ้ ตึ๊ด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 โดดตึ๊บ ชึบ ชึบ ไป ตึ๊ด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 พอเหอะนักร้องเหอะไอ้สัตว์รำคาญว่ะรำคาญตัวเองอ่ะ ไงโอ้ย no hit ว่ะ no hit ว่ะด่านนี้ no hit แปลว่าอะไรฮะ no hit ก็คือไม่โดนการโจมตีเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเรื่องเอาเฮ้ย เฮ้ย no hit no hit เฉย ไงก็อืมแล้วอยู่แล้วความเซียนของพี่มันก็มากเกินไปอ่ะน้องๆขี้โม้ไอ้สัสเลย เว้ยนะ งาน no hit อะ no hit อะเออก็ไงครับด่านนี้ no hit เลยอะ ตืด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  เฮ้ยกลับไปแล้ว เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยอุ้ยกับหนู เฮ้ยอือเผลอโดยก่อนเอ้ยเฮ้ย อุ้ย เวนไว้ เอ้ย มาดิ ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เนี่ยเป็นไงก็ no hit ไปอะครับ no hit อะก็ no hit ไปอะครับอืม ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว อืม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  ก็โนเดี๋ยวโนฮิตได้อะไรได้นะนะเดี๋ยวโนอุ้ยไม่โนฮิตก็ได้วะ ไม่พูดมากก็เฮ้ยพูดมากยังไม่จะตาย อาการตอนนี้เหมือนคนเป็นบ้าโอเค ต่อครับต่อ นี่ก็สีฟ้าก็คือโดนได้นะแต่ว่าก็ โดนได้โดนได้แต่ห้ามขยับ ถ้าขยับจะโดน damage นะสีฟ้าโอ้ยเมื่อแต่พูดเวนไม่ได้ดู เล่นแบบไม่ต้องดูได้ครับก็โหดไปแล้ว แล้วก็เล่นประมาณยี่สิบรอบแล้วคงไม่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละจริงๆ ตืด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  ตืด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  แอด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 เอา เออเออ ตืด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  ตืดตืดโดดงาก็เอ้ยก็เอ้ย แมว ฮ่าผ่านได้แล้วตรงนี้ อะไรต่อไปวะอ๋อ ก็ไป แล้วก็โดดแล้วก็เฮ้ยก็โดนแค่หน่อยเดียวครับ ก็คือไม่โดนแล้ว ก็โหดเกินไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้แม่งมาดีอย่างนี้แม่งมาดีอย่างนี้มันมาดีอย่างนี้มันมาดีเว้ยเอ้ยมาดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมาดีเฮ้ยเกือบโดน เสียวหลังวาบอือหือเจ้าตูด บอกเลยว่าเกมนี้ ไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าตายแล้วเออแค่โดนหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมดกัด เอาละซันตอนนี้แหละฉันจะฆ่าแกให้ได้นะเฮ้ย เออ โอ้เฉียวหัวไปอืม เอาละ ฉันน่ะนะไม่เคยจะยอมแพ้กันแล้วซัน แกแค่ไอ้กระดูกงี่เง่าตัวหนึ่งเฮ้ยอะไรเออชึบงั้นก็เอออยู่แล้วผ่านได้แล้ว ดีใจปะดีใจอะดีใจมาก อันนี้อ๋อ standard ค่อยหลบกระโดดกันนะ แค่นี้คงไม่มีอะไรยาก ตึ๊ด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 โจมตีแบบนี้ห่วยกระแตกครับแซน โอ้ยโอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โอ้ยโดนอยู่ โอ้เล่นอย่างงี้มุกงี้โอ้ยมุกงี้ มุกงี้นี่เอง เออก็หลบได้ครับ อาจจะต้องใช้สติในในหนึ่งอาจจะเงียบๆเป็นพักหนึ่งเป็นช่วงๆ แต่ก็พยายามจะพูดอธิบายเหตุการณ์อยู่นะโอ้โหเฉียบโดนโอ้โห แม่งอาการคนบ้าชัดอะอย่างเงี้ยเฮ้ยอุ้ยมัวแต่พูดเอ้าเจ็บคอไอ้สัส โอ้ย แล้วก็เอออยู่แล้วเอ้ยผ่านแล้วตรงนี้ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ บอกเลยก็ไม่ได้ยากมากนะฮะก็ไปลองเอ้ยไม่ มัวแต่พูดโถย แม่งชอบโม่ชอบโม่ โอ้ยจะโดนทุกอันเลยหรือไงวะ เออเกือบตาย ผ่านอีกแล้วตรงนี้ ตืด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 เหมือนเดิมอ่ะ ตืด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  เหมือนโอ้ยง่ายจังวะไม่มีก็โอ้ย ไอ้อู้โดนหน่อยหนึ่ง อ๋อกัสเตอร์บัสเตอร์นี่เองนะ ฮันน่า ฮันน่าเฮ้ยอุ้ยเสียวหัวเฮ้ยทำไรเล่นลิ้นเหรอแซน อุ้ยโดนหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอก อะไรรัวๆเลยเหรอ แสน ทำได้แค่นี้อะครับ พี่ก็ เฮ้ยจ้าเฮ้ย ไงก็เอออย่างเงี้ยละเออ เฮ้ยอย่าอย่าโดดไม่เอาไม่เอามันไม่ดี แน่แน่แน่ พอยังเหนื่อยยัง ก็เออผ่านแล้วมาต่ออะไรอะไรต่อ ตืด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 เงียบอ่ะ ฮะ อ๋อ เฮ้ยยากอันนี้ยากอันนี้ยาก อืมอืม เฮ้ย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 ได้เฉยโนคิดเฉย เฮ้ยโอ้ยนะมาได้ไกลหายแล้วไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ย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 โนโนโนซันปะถูแรงแรง แรงโอ้ยโอ้ยตาย โอ้ยไม่นะไม่นะ โอ้ ไม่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 เฮ้ยว้าอุ้ยหลบ เฮ้ยบัตจิกบัตจิก เฮ้ยตกก็เออจะมาตายเพราะตกเนี่ยนะบ้าไปแล้วน่ะ เออ เออเอ้ยเงยผ่านได้ไงวะเมื่อกี้รอดได้ไงวะ พอเหอะพอเหอะพอแล้วซัน โอ้ได้ไงวะ สำหรับวันนี้ก็พอสำหรับแค่นี้แหละครับผมเหนื่อยมากๆเลยเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Goodbye good luck see you next time ถ้าอยากให้มีอีกก็คอมเมนต์คอมเมนต์